ถ้าถามว่าได้อะไรจาก TO BE NUMBER ONE ได้ความมั่นใจความกล้าแสดงออก ถ้าไม่มีเวทีนั้นก็จะไม่มีนักพูดทอล์กโชว์นี่คือทักษะการพูดที่อาจได้จาก TO BE NUMBER ONE เลยนะ เป็นเครื่องมือทำมาหากินได้จนถึงทุกวันนี้ สวัสดีครับ ชื่อนายอรรถพลนามเชียงใต้ครับ ปัจจุบันทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคล บริษัท TSK Steel จำกัด จังหวัดสมุทรปราการครับ ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคล process หลักๆ ที่เราต้องดูแลเริ่มต้นกระบวนการสรรหา มาถึงปุ๊บเราก็ต้องมีการอบรม เพิ่มพูนทักษะให้กับพนักงานของเรามีศักยภาพในการทำงานเพิ่มมากขึ้น การทำเงินเดือน รวมไปถึงสวัสดิการต่างๆ ที่องค์กรจะต้องจัดให้กับพนักงาน รวมไปถึงการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อร้องเรียนของพนักงานนะฮะอีกหนึ่งอย่างก็คือคำว่าผู้จัดการ ซึ่งต้องทำหน้าที่จัดการกำหนดนโยบายหรือทิศทางการทำงานของฝ่ายทรัพยากรบุคคล ให้สอดคล้องกับนโยบายผู้บริหารอีกหนึ่งครั้ง เอาง่ายๆว่าเป็นฝ่ายบุคคลที่เป็นตัวกลางระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างอะฮะนี่คือหน้าที่ของผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคล ตอนเด็กๆเป็นเด็กเรียนเก่งเป็นนักกิจกรรม สมัยเรียนมัธยมก็อยู่ห้องหนึ่งห้องวิทย์คณิตห้องคิงอะฮะแต่อาจจะไม่ได้ค่อยเก่งสายวิทย์คณิต อาจจะไปเก่งด้านการพูดการทอล์กโชว์อะไรมากกว่า ก็ทั้งเรียนทั้งกิจกรรม พอด้วยภารกิจการแข่งขัน การพูดมันก็คิวเต็มแล้วฮะแข่งสุนทรพจน์เวทีนู่นเวทีนั่นเวทีนี้ก็เต็มแล้ว จนคุณครูวีระพานทอง เป็นคุณครูประจำชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนปทุมวิไลในสมัยนั้นตอนนี้ท่านเกษียณแล้วนะฮะคืออาจเรียกป๋าป๋าเดินมาบอกเอ้ยเออัดเองยังไม่เคยมาพูดให้ป๋าเลยนะ ยังไม่เคยมารายงานผล TO BE เลยนะ เราก็ไม่คิดว่าเป็นการขอร้องหรอกฮะแต่เราเห็นน้ำเสียงและแววตาที่ป๋ามีให้กับเรา วันนั้นตัดสินใจโอเคป๋าอาจจะเคลียร์งานทุกอย่างเรามารายงานผลชมรม TO BE NUMBER ONE ให้ป๋าอันนี้คือจุดเริ่มต้น แล้วก็ได้อยู่ชมรม TO BE NUMBER ONE ตั้งแต่วินาทีนั้นจนถึงเรียนจบ ตั้งแต่จุดนั้นเริ่มต้นมาก็มีชื่อในรายชื่อคณะกรรมการของชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนปทุมวิไลมาเรื่อยๆ รายงานผลในช่วง TO BE NUMBER ONE แข่งขัน ตั้งแต่รอบที่โรงเรียน รอบที่เมืองทองธานี ก็ประสบความสำเร็จมาตลอด โรงเรียนเราก็ผ่านในระดับขั้นต่างๆ มาโดยตลอด แล้วก็ได้มีโอกาสใช้ผลงานในการต่อยอดไม่ว่าจะเป็นนักเรียนรางวัลพระราชทาน เราก็มีโอกาสใช้ผลงานของการรายงานผลชมรม TO BE NUMBER ONE การเป็นที่ปรึกษาในศูนย์เพื่อนใจของโรงเรียน การเป็นคนให้คำแนะนำน้องๆ หรือการเป็นผู้นำกิจกรรม ต่อยอดในชมรม TO BE NUMBER ONE มาใช้ต่อยอด ทั้งในเรื่องของการสมัครงาน ต่อยอดมาถึงการสัมภาษณ์เข้าเรียนคือถือ port เล่มเดียวไปเลยติดรอบสอบตรงครั้งแรกเลยสำหรับการสอบเข้าสัมภาษณ์เนี่ยฮะมันต่อยอดไปได้ในทุกช่วงทุกจังหวะ หรือแม้กระทั่งการมานำเสนอผู้บริหาร TO BE NUMBER ONE สอนให้เราทำงานเป็นระบบมีวิธีการเขียนโครงการ มีตัวชี้วัด มีกลุ่มเป้าหมายเวลาเราจะนำเสนอโครงการอะไรฮะมันนำไปต่อยอดได้สำหรับ TSK Steel จำกัด ถ้าถามว่าได้อะไรจาก TO BE NUMBER ONE อย่างแรกเลยได้ความมั่นใจความกล้าแสดงออกถ้าไม่มีเวทีนั้นก็จะไม่มีนักพูดทอล์กโชว์นี่คือทักษะการพูดที่อาจได้จาก TO BE NUMBER ONE เลยนะเป็นเครื่องมือทำมาหากินได้จนถึงทุกวันนี้ได้ความเข้าอกเข้าใจบุคคลอื่นคือ TO BE NUMBER ONE น่ะมันมีศูนย์เพื่อนใจของโรงเรียน ซึ่งเราเริ่มรับคำปรึกษาแล้วก็ให้คำปรึกษาตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาในมุมของเด็กๆทุกวันนี้ยังคงใช้ได้เต็มที่กับหน้าที่การงานอันนี้คือความเป็นนักให้คำปรึกษา เอามาใช้ต่อยอดได้เป็นอย่างดี การก้าวครั้งหนึ่งมันไม่ได้ประสบความสำเร็จทีเดียวเลยประคองในสิ่งที่เราเลือกแล้วให้ดี เติมเต็มในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เราหลงไหลในสิ่งที่เราใฝ่ฝันและในสิ่งที่เราทำได้ดีฉะนั้นบอกน้องๆทุกคนว่าการปรับตัวการรู้ตัวเองถามตัวเองเยอะๆคุยกับตัวเองเยอะๆเฮ้ยสิ่งที่เราทำลงไปมันโอเคไหมถ้าไม่โอเคก็ drop ไว้แล้วหาสิ่งที่เราโอเคมาเติมเต็มมันมันจะ balance กันไปได้